ใครจุดจุดจุดที่สุดในกลุ่มใครเป็นธนาคารของกลุ่มสวยด้วยรวยด้วยสวยด้วยรวยด้วยใครเจ้าชูที่สุด,สดคใครเสียงดังมากมาก,มากใครร้องไห้ให้ผู้ชายบ่อยที่สุดแล้วจำเขาว่าคนเจ็บแล้วทนใครพาร์ที่บ่อยสุด สองไมยโครมนเป็นยังไงมันเป็มยังไงเรื่องผู้ชายใครไม่เคยขาดมีรักอยู่ยาแตรปากอยู่จะใครอารมณ์ร้อนที่สุดอีงุนงีดว่าทํายังไงวะบีบคอตัวเองตายแมใครจะขึ้นทานไม่มีพวกก็ได้ไม่ตายรบนะ้าไม่รบดาใครใจบ้างในกลุ่มมึงคงไม่ไหวขี่ฟองต้องพี่น้องอย่าสะเอมาเรียกร้องไหนะใ,หนใครที่งอนที่สุดเออมัน,น ใครเป็นแม่พระแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่ลูกใครทิงหลวเก่งมาก